นาที แปดสิบหก ศิวกรเปิดไปบอลหลุดมาถึงบิวชัดพลังและสับไก่ติดเซฟพีรพงษ์โชติพัฒน์ก็จัดให้กดเต็มข้อแต่ตรงตัวมันจะไปเข้าได้ยังไง สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พกว่างโซ้งมหาภัยเชียงราย ยูไนเต็ดเปิดลีโอเชียงรายสเตเดียมต้อนรับการมาเยี่ยมของกิเลนผยองเมืองทอง ยูไนเต็ด เริ่มมาในทีที่สองกับสยองแต่หัววันศิวกรเตะมุมให้เฟลิเป้ที่ตรงนั้นคงเน่งๆดอกนี้แต่พีรพงษ์ยังปัดทันช่วยชีวิตเมืองทองรูปเกมก็เริ่มมันนาทีที่สิบสามบิวกำลังจะหลุดไปโดนบาลินี่ผลักก็ล้มลงกับพื้นให้กรรมการเดินมาควักใบแดงในทันใดเมืองทองเหลือสิบคนงานเข้าซะแล้วไงนาทียี่สิบแปดพิธิวัฒน์มาแล้วเปิดบอลจากฝั่งซ้ายให้กับบิวไม่คลาดแคล้วจับบอลแล้วรีบยิงไม่ต้องเทคนิคพราวแพรวพีรพงษ์รับสบายยิงเบาอย่างเยี่ยวแมวนาทีสามสิบบิวไหลให้เฟลิเป้ไม่ต้องจับสับไก่ไหลมาก็ยิงเซ่พีรพงษ์แล้วก็ช็อกก็โดนซ้ำไม่ลังเลแต่โดนจับลำหน้าถึงยิงเข้าก็โดนเทนาทีเจ็ดสิบสามเมืองทองกับงานเข้าเวเลนป๊อปกลางศอกเอนริเก้ก็จำเบ้าแล้วก็โดนไล่ออกรับใบแดงจากท่านเปาแต่พอเช็ค วี เอ อาร์ รอดตัวไปนะเรานาทีแปดสิบหกศิวกรเปิดไปบอลหลุดมาถึงบิวชัดพลังและสับไก่ติดเซฟพีรพงษ์โชติพัฒน์ก็จัดให้กดเต็มข้อแต่ตรงตัวมันจะไปเข้าได้ยังไงทดเวลาบาดเจ็บอัครวินสวัสดีโมงเข้าประตูไปแต่ว่าไม่ได้ครับลูกนี้กรรมการเป่าฟาวโมงเข้าประตูฟรีมึงไปผลักช็อตนี้อดได้ประตูไปนาทีเก้าสิบสองกิเลนผยองได้ผงาดเจสซี่ได้เปิดไปให้เวลินป๊อปไม่มีพลาด หนึ่งศูนย์ ตุงตะข่ายเชียงรายก็เจ็บบาดเป็นเมืองทองสิบคนที่เก็บชัยอย่างเด็ดขาด